สวัสดีครับพี่น้อง FC ครับ มื้อนี้สิพามาเที่ยวครับ น้ำตกจิตอยู่ในเขตุบึงโขงหลวงอำเภอบึงโขงหลวงครับอยู่บ้านนาอ่างครับนาสารนะครับ มื้อนี้ น้ำหลายครับ เป็นที่ท่องเที่ยวอีกหม่องหนึ่งนะครับ มื้อนี้ นักท่องเที่ยวเขามาหลายครับ รถเบิ่งสังเกตรถเลยครับ ทีนี้ถึงพามาเบิ่งภาพรวมๆแล้วก่อนนะครับ อันนี้เป็นแหล่งท่องเที่ยวใกล้ๆบ้านเฮาบ่อันตรายให้น้ำบ่ลึกครับตัวนี้ครับ สิเลยทำนาคามาอีกหน่อยหนึงครับ จุดอยู่ที่บ้านนาอ่างนาสารนะครับ เหมาะสำหรับการมาปิกนิกครับมาเที่ยวเป็นครอบครัวนะครับ มาพักผ่อนหย่อนใจนะครับ สังเกตครับ เจ้าจะมาเป็นครอบครัวนะเต็นท์มากลางครับ มานั่งพักผ่อนรีแลกซ์ครับ มาเป็นครอบครัว ในแถวนี้ก็จะเป็นหม่องที่อาบน้ำนะครับ เล่นน้ำนะครับ กล้องอาจจะบ่นิ่งมาเลยนะครับเพราะว่า มันลื่นนะครับทางยางครับ มันจะเป็นสายน้ำลงไปทั้งหมดครับ สังเกตนะครับทางนี้ อันนี้เขาเจ้าก็มาปิกนิกครับเป็นครอบครัวครับนี่ครับ ส่วนมากก็มีแต่คนสวยแล้วคนสวยสิบ่ให้มา <laughs> ได้ยังกินเนาะทางนี้เนาะ เอ้า
ตอบเพิ่นได้ยูทูบเบอร์เพิ่นถามได้
ได้ยังกินทางนี้ อ้าว
มีหยังกิน
บ่โอ้
มีหยังกิน
เอ้า อาจารย์ไม่ล่มก็มาเถอะนี่ ไม่ล่ม
ว่าลงจังสิก่อนเด้
อ้าว มาเบิ่งหมองเล่นน้ำสาวๆ สาวๆเล่นน้ำ เก็บเอาเยอะๆนะหนูหอยนั่น
เก็บเพื่อพ่อใหญ่น้ำ
เก็บเพื่อพ่อใหญ่ฤทธิ์น้ำหอยนั่น อย่าลงไปใกล้เลยเด้อทางนั้นเด้อขึ้นมาทางนี้เด้อ เหมาะสำหรับพาลูกหลานมาเที่ยวเล่นครับ ได้หอยแล้ว อันนี้กับโบแพ้กันเนาะกับน้ำตกถ้ำพระครับ นี่คือกัน ทางมาง่ายครับ